นี่ชิปชิป โอ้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  โอ้ย โอ้ย ดูถนน
อ๋อรอดอยู่แล้ว
ถนน โอ้
รอดอยู่แล้ว
กลัวรถติดอ่ะ โอ้ข้างหน้า
สวัสดีครับ
เออ อีกอะ
พ่อดำแม่เพลินไง นี้มา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา อะไรอะแค้มปิ้งกัน แค้มปิ้งแบบไม่ค้างคืนนะคะ นี่บรรยากาศ มาตกปลา
หาปลาย่าง
นี่ นี่นี่ เราจะนั่งกันอยู่ตรงนี้นะ
อือฮึ
โอเค นี่
นี่หลังรถเรา
อ่าไปเราจะไปขุดไส้เดือน ไปสิ
ไป
ตาม
เออเพราะไม่ได้ใส่บูท
เอาแม่ไป
แม่ใส่กันอะไร
ขุดไส้เดือนมาตกปลา นี่ แค้มปิ้งตกปลา เนี่ยขากลับนี่กลัวตรงเนี้ย นี่กลัวรถติดตอนขากลับเนี่ย
มีไว้
ได้แล้วหนึ่งตัว
รู้จักไหมไส้เดือน
รู้จักสิ นี่ดิ ชี้ไม่จับเหรอชี้กลัวเหรอ
ชิไม่จับอี
อืมไม่กลัว
ฮะตัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้กลัว
ตัวเล็กๆที่เจ๊กอยู่อ่ะ
ไอเดือน
เว้ย
ว้าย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 เจอ เจองู เฮ้ย ตกใจ
ดีไม่ฟ้า
ได้เยอะแล้วไส้เดือน
สองตัวสามตัว
อืม อืม นี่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 
นี่
ไส้เดือน
อ้าวเป็นไงวะ
ตกปลา
เดี๋ยวไปก่อน
ไป ไป
แม่ถือนี้หน่อยหนูผมจะเอาไว้สับ
ไป เอา นี่ไปตรงหญ้าเหยียบตรงหญ้านี่
สับเผื่อเจองู
เออ ได้แล้วไส้เดือนเอาเอาดินใส่ด้วย นี่ทาง <coughs> ทาง เชือบ
พ่อ พ่อ เจองูด้วย
นี่แค้มปิ้ง แค้มปิ้งหน้าฝน อ๋อ ที่ดักกุ้ง
อือฮึ ไม่เคยเห็นหรอก
เออเนี่ยเนี่ยกระมุงครอบแมลง
เพราะเราไม่เคย
นี่
ออกแบบนี้
ที่ดักกุ้ง
เต็มที่ก็ไปแต่ห้าง
อ๋อ ไม่ค่อยได้แข็งใช่ไหม
<laughs>
ห้างก็ไม่ได้ไปหรอก
โอ้ยไม่เคยเลยอะ
ต้องลองฮะสรุป
ชึบ
ปากใส่กระติกผมไว้ก็ได้
อ๋อก่อไฟแล้ว
ไหนก็ยุงไม่ตัวไง
ตกปลาตกปลา
อ่ะอาชีเขียวไส้เดือน
<laughs>
เป็นเปล่า
ไม่เป็นหรอกไม่เคยทำ
ไม่เป็นครับ
ดูก่อนดูเจิดไงก็มาดูไง
นี่นี่นี่
ให้ดูศึกษาไว้ เดี๋ยวที่หลังจะพาไปตกปลา
ผู้เห็นที่ปาม
ระวังนะ <laughs> ระวังคนข้างหลังนะ อ่ะ แมตช์แรก แมตช์แรกกำลังจะลงไป
สาธุขอให้ได้ช็อตนี้
คอยได้คอยโดน
เออตัวใหญ่ๆตัวเดียวพอละ
ฮะ มักน้อยแท้
เอาก็ ขอให้ได้ไงมันได้สักตัวใหญ่ตัวพอ
โอ้โอ้ไกล
นั่นแหละ น้องเตียเขาให้แล้วล่ะ
ให้เวลาสองนาที
อ๋อเหรอแต่มันยังไงถ้ามันมีปลามจะกระตึกกระตึกเหรอ
เออก็เสียงดังมั้ง
เดี๋ยวเวลา เวลาปลามันดึงปุ๊บกระดิ่งมันจะร้อง
กระดิ่งกระดิ่งจะลอง
อ๋ออ๋อ มีกระดิ่ง
กระดิ่งข้างบนไง
มีกระดิ่ง
นะปลามันดึงปุ๊บมันเนี่ย
อ๋อ เฮ้ย ทำไมสมัยเรามันไม่มีกระดิ่งวะ
ไม่มีอ่ะ เออมันมีแต่สั่นอย่างเดียว
<laughs> เออ เหมือนขายเสื้อผ้าเลยมีกระดิ่ง
เนี่ยยุงเล่นและขนาดทานะเนี่ย
โอ้หอยจุ๊บ อุ้ยได้เยอะ แต่ว่ามันเล็กเกิน เราต้องเอาไซส์นี้
นี่ไงไซมินิ
เออ เราต้องเอา เอา
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
เออ อันเนี้ยเอา เอาลงไป
เออได้อยู่
พอ เอาหอยจุ๊บ แล้วก็เป่าก็ไม่ไอ้นี่ มันไม่ได้ มันไม่ขาด โอ้ยเยอะเยอะเยอะ แต่คนน่ะ พอ โอ้ย
มา มากินหอยจุ๊บกัน
ไม่หนูไม่หนู
โอ้ยมีหอยนี่ด้วย
เอามามาเร็ว
เอาเอาเอาให้อาชีถือ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย โอ้โห
ดึงพ่อขึ้นไปดิ
เยอะมากเยอะ เยอะ เยอะ เยอะเอาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อน
เอาอันนี้มา อาชีก็ช่วยพ่อถืออันนี้ไง
โอ้ยหนักจังวะ
โอ้ แอบมันโดนเสื้อ โดนเสื้อ พอมา
พ่อพ่อมาก่อนพ่อ
ดึงดึงไปเลย
มันไปเลยเหรอ
ไปเลย
เนี่ยมาตรงนี้
เอาไปเลยนะ
มาตรงนี้
ลากไปเลยเหรอ
อืม
เอามา
โอ้โห
เนี่ยมาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะได้เขี่ยมันลงคลอง
ลากไปเลยลากไปเลย ตรงปูน
เราอย่าให้มันโดนเสื้อ เอาวางเลย โอ้โห
อ่าโอ้ย ทีเดียวพอเลยอ่ะ
โอ้โห ดูดิ
โอ้ยโอ้
นี่แหละ
แต่มันลูกเล็ก
โห
ปลาไม่ได้ก็เอานี่แหละ
เนาะ แต่
ปลาไม่ได้ก็กินนี่แหละ
โอ้ยแต่มันเล็กอะ
เก่งไหมพ่อเก่งเปล่า
เออถ้าแบบลูกเท่านี้เนี่ยได้อยู่ โอ้โหเยอะมากดูหอยหอย หอยดู โอ้โหโคตรหอย
แม่ดูตัวนี้โคตรใหญ่
อันนี้มันหอยไอ้นี่
กินได้เหรอเจ๊ก
อันนี้มันหอยอะไรอะหอยเชอรี่
กินได้เหรอ
ไอเชอรี่
เหรอ
ไอเชอรี่ยังไม่ย่างง่าย
เออนี่ โอ้โหดูหอย
แล้วนี่ก็ย่างได้ไหม
ได้แต่มัน
นี่เอาต้องเอาแบบนี้เอาไปจุ๊บนี่นี่นี่เอาเอาเลยเนี่ยอันเนี้ย
เอาตัวใหญ่
เนี่ยเอาไปแกงจุ๊บจุ๊บเอาถุงมาใส่
มา ถุงเรามาอยู่
นี่โอ้โหหอยเยอะมาก
แม่ดูแล้วมันก็ตื้นอยู่นะ ดูดิ
เออเรื่องไง
โดดลงนี่ได้ไหมเนี่ย
<laughs> อะตรงนี้มันลึก
อ่ะเหรอ
พี่คนนั้นเขาไอ้นี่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 ใหญ่เนี่ย อืมได้หอยไปแกงนี่ดูดิ นี่มันจะมีไม้ตรงนั้นอีก
อันนั้นหนูว่าหนูว่าอันนั้น
เอาถุงมาใส่ โอเคเราได้หอยแล้วนะคะ นี่ดูดิ ดูหอยดิ เยอะมากดูดิดูดิ โอ้โห หอยเดี๋ยวไปหาถุงมาใส่ก่อน เออเลือกเอา
อันนี้เหรอ
พ่อมาถ่ายให้เราหน่อยสิ
อันนี้ได้ไหมแม่
เออได้
เออ
ถ่ายแล้วเนาะ
เออ
เอาเก็บ <laughs> วันนี้มาเก็บหอย
เนี่ยเอาเอาเอาประมาณเนี้ย
ก็เรียกหอยอะไรแม่
หอยจุ๊บ หอยที่รัก
นี่เหรอ
เนี่ย
โอ้เยอะเลยเนาะ
แต่มันลูกเล็กเยอะ
โอ้ยเอาลูกใหญ่ไหมพ่อนี่พ่อจะไปย่าง
อันนี้นี่นี่
หาตัวใหญ่พ่อนี่ตัวใหญ่มีอยู่ข้างหลัง เพียบ
อ๋อ
พริกไหม เก็บตัวใหญ่ด้านด้านนี้ให้หมดก่อน
เนี่ย หอยเชอรี่เอาไว้นี่แหละ
อืมเอา
อืม
อันนี้ไง
เอาตัวใหญ่ไหมพ่อตัวใหญ่วางกับพื้นนะ พ่อจะย่างกิน
อืม
โอ้มีแต่ขี้โคลนอันนี้
เดี๋ยวไปล้าง เก็บให้หมดเลยที่ตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่มันเล็กเกินมัน
ตัว
ก็ไม่
กินไม่ได
เล็กๆเหรอ
ต้องหรอ
้
เอาตัวใหญ่เหรอ
เอาตัวใหญ่ๆ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค เอาเดี๋ยวพ่อเนี่ยพ่อเอาตัวใหญ่ไปย่าง นี่ตัวใหญ่
อยากกินอ่ะ อยากกินได้ไหมอ่ะเด็กกินได้ไหม
ได
เป็นหอยขมจะกินเป็นเหรอ
้
พ่อยังกินไม่ค่อยเป็นเลยย่างหอยกินแล้ว ย่างหอยกินแล้วหนึ่ง
อ่านี่
อร่อยไหมชิ
กล่อง
อืมเดือดเดือดเลยเนี่ย
อร่อยไหม
เหมือนจะมี
อืมหอมอ่ะ
<laughs> อร่อยไหม
ดูไหนไม้ที่ฟันพ่อ
อืม อร่อยไหม
นี่ดูนี่ร้อนๆเลยนี่แม่ อืม นี่ อืม
<laughs>
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
กินอาหารป่า มันมีขี้มันไหมน่ะ
มีอยู่นิดนึงอยู่ข้างหลัง
มันจะขมหรือเปล่า
หวานอร่อย
อืม
โอ้โหแซ่บ
<laughs> อร่อย
แซ่บอยู่คนเดียวไม่
อืม
อร่อย
ไม่ไม่ชงเบียร์เลยอะ
ไง
อ่ะ เบียร์ เบียร์ไม่ชงแล้ว
มาอุ้ยอุ้ยเปิดหน้าลอกเอาไว้นี่หว่า
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่โอ
เฮ้ย
้ ได้แล้วหนึ่งตัว ได้กินแล้ว
เฮ้ยไม่ถ่ายคน
ได้กินแล้ว
ไม่ถ่ายคนไอ้นี่เลย ไม่ถ่ายคนตกเลย
<laughs> ได้กินแล้ว
นั่น
เอ๊ะเริ่มถ่ายรูปดิ
มา
เริ่มถ่ายดิ
เอาหม้อมาสิ
นี่อะไรวะเนี่ย
นี่ไงหม้อ
ยังกับเครื่องบินเลย ลงเลยนะ
นี่ โอ้ยหม้อ
สอง เค ไม่ใช่ เค สอง
เดือดแล้วเอาลงเลยเนี่ย
ยังยังที่น้ำอะไรนี่ไฟไม่แรงขนาดนี้
นี่ย่างปลา ปลา
อ่ะมา วันนี้
มาอ่ะ
เรามาต้มมาม่ากินกัน <laughs> มาต้มมาม่ากินกัน
เร็วๆ
เอาเดือดแล้ว ลงเลยไหม
อ่ะแล้วไม่มีนิดเดียวอ่ะ
ก็มันเป็นอย่างนั้น
พอยัง
แล้วขึ้นมา
ได้ยังเอา
ไหนปลาตัวแรก
เนี่ย กำลังแกะให้ลูกชายกิน
อืมปลาตัวแรกนะคะ
เนื้อหวานหวาน
อ่ะกินกับมาม่า
ปลาสดสด อ่า
แค่นี้พอ
เอาอีกเอาหน่อย
แบ่งให้คนอื่นไหม
เยอะเยอะเลยลูกหนูกินคนเดียวเลยตัวเนี้ย
หน่อยนึงลูก
ตัวแรก
อืม
อันนี้เดี๋ยวให้คนอื่นกินบ้าง
เดี๋ยวเขาก็ตกมาใหม่
โอเคโอเค นี่ตะเสือกำลังตกอยู่
อยากแบ่งให้คนอื่นบ้าง
โอเคงั้น
อืม
เอาพอแค่นี้
มาม่าติดไปด้วยนะ
อ๋อ
เอามาม่าออก
อืม พอละ
มาม่าปลา
ไหน ไหนมาม่าปลา
โอ้โหกระตุกแรงจัด
เด็ดขาดเลยเหรอ
ไหน กินดิอร่อยเปล่า
ดูดิพอชิมนะปลาสดๆ
อืมปลาตัวแรก คนตกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ตก
อืมหอมอ่ะ
<laughs>
โคตรอร่อย
โคตรอร่อยเลยเหรอ
อืม
อืมแคมปิ้ง แคมปิ้ง
นิ่มหวาน
แคมปิ้งครั้งแรก
นิ่มหวานไหมมึง
อืม
ใส่หัวเลยอ่ะ
<laughs>
แม่อร่อยใช่ไหม
สายหัวนี่มันคือไม่อร่อยเนาะ
ไม่ใช่อร่อย
อร่อยจนสายหัวเหรอ ไหนแม่ดูสิ
นี่มึงกินดูดิ แต่มันหวานจริงนะ
อืมหอมมาม่า ไหน
โอ้ยายยายปลาดุกเหรอ
นี่แหละ
ปลานิล ตัวที่สอง
ปลานิล
ไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้
มาแล้วจ้า ตัวที่สอง
โอ้โห
อุ้ย
เอ้ย ใหญ่อยู่
นี่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว
ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ใหญ่กว่าโต๊ะเก่าอยู่
เออ ได้แล้ว นี่คนตกอยู่นี่ นี่ตัวที่สองนะคะ นี่ปลานิลฟิตนิน นี่ตอนนี้เรากำลังกินข้าวอยู่นะคะ
ย่างปลาสด
กินข้าวอยู่บนรถ นี่
ย่างปลาสด
<laughs> กินอยู่ในรถ
พี่ต้องไม่ได้เอาเครื่องเสียง
นี่ ข้าวกับลาบ ไก่ ลาบ ลาบเลือด นี่ โอ้เพียง นี่ นี่ตัวที่เท่าไหร่พ่อ
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าแล้วนะจ๊ะ
อือหือ เรามาตั้งแต่กลางวันน่ะ
กินเรื่อยๆ
ขึ้นมาได้ตอนมืด
ตรงโต๊ะก็เหลือสองตัว
อือหือ
อืม
โอเคปลาสดๆ
ปลาสดๆจาก
จาก น้ำ
ไม่ทำไม
คลอง
หางมันตั้ง
ฮะ
ปลา
หาง
เออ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 
สดๆจากน้ำเลย
แต่ไม่เยอะเท่าไหร่
โอ้หอย
อืม
นี่ไงอยากกินย่างหอยไม่ใช่เหรอ
อันนี้ใส่ไว้กี่โมง
กุ้งกุ้งน้อย
ใส่ไว้ตอนบ่ายสี่ได้มั้ง
นี่กำลังจะกลับแล้วนะคะ
เอาถอยอีก
อืม กลับกัน กลัวติดหล่มอ่ะ
โอ้ยทางเราจอดเมื่อกี้นี่ไง
เสียวอ่ะ พ่อค่อยๆไปนะ แม่กลัว เราขับตรงหญ้าดีกว่า เอ้ย
ได้ รถพี่มีตัว เอส นี่ไง
ดีจังอะ
ก็นี่ไงมีตัว เอส
โอ้ว้าว
เข้าเกียร์ตัวเอส นะ
เรามาแล้วนะ อีกตั้งหลายค่ะไหน
ไปแคมปิ้ง
เฮ้ย เราผ่านมาได้แล้วทุกคน
อืม
นี่ว่าแคมปิ้ง
ลุย
<laughs> แคมปิ้งครั้งแรก
แจ๊ดขาลุยแจ๊ดขาวขาลุย
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ห้าทุ่มสี่สิบสามนะ เราลุยโคลนมาได้แล้วนะคะ เหลือคันข้างหลังเนี่ยมองไม่เห็นมืดมาก โอ้สุดยอดเลยอ่ะ แม่
ใส่ตัว เอส
แม่คิด
ไม่ใส่ตัว ดี นะ
เออ แม่คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว
เออ เอาแจ๊สมันมี S L
เหรอ โอ้
S L D
ย ลูกรักของแม่ดีมาก